บทรำนาฏศิลป์ไทยครับจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะครับตอนที่นพระราม โดยการแสดงนี้ครับมีบทร้องประพันธ์ครับจากสมเด็จพระเจ้าบรม แดงนะครับจะให้พ่อประกรณ์ นะครับอันนี้
ปิดสำนักหมอลำลงแล้วมาอยู่กับลูกๆ ทำหน้าที่เป็นคุณ
นะครับ อาจารย์พร้อมยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับถวายบังคมนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยการถวายบังคมเนี่ยคือเรา วิชานี้เนี่ยจะต้องทำต่อหน้าพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับจะไม่มีการโชว์ต่อหน้าประชาชนแต่อย่างใดฮะแต่ต่อมาเนี่ยได้มีการปรับประยุกต์ครับว่าให้มีการโชว์ต่อหน้าประชาชนได้ แต่เราก็ยังมีการถวายบังคมฮะ เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านแต่ละพระองค์ครับที่มีพระคุณนะครับต่อวิชากระบี่กระบอง วิชากระบี่กระบองนะครับจะแบ่งออกเป็นหลายสาย บางสายเนี่ยจะเป็นการเก่งมวยด้วยนะฮะ ของดาบปัทมาสเอง นะ คนหนึ่งใน สำนักวิชาดาบปัทมาสบางแผงเลยนะครับ ในเรื่องของการลำดาบ ทุกทิศครับทิศทั้งสี่ และในลำดับวิชาก็มีหลายวิชานะครับ เอาละครับจะเป็นการบังคมเร็วนะครับ นะครับสาธิต แล้วน้องสแตมนะฮะสาธิต
นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2คุณครูชวีวันแสนบน นะครับครู สุโขทัยนะครับประธานเครือข่ายปราจีนบุรีสระแก้ว และ จันทสิรินะครับดร นะครับเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะ มาจุดเตือนของกับนิมนต์ด้วยความเคารพครับ เจ้าภาพขยับเดินหน้าไปนิดนึงครับเดินหน้าไปตรงกลาง ก็ให้พระคุณเจ้าท่านได้ดูแบบอย่างพระคุณเจ้านะครับว่าพระคุณเจ้าจะพูดถึงนะครับ ทางคณะ รองเจ้าคณะอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ วันนี้ในนามเจ้าภาพนะครับต้องขอกราบขอบคุณในท่านประกอบสมบัติมากนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางท่านเจ้าภาพนะครับมาร่วมเป็นเกียรติในการ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้ ร่วม ต้นน้อยนะครับที่ว่ากาฐินและอาถินนะครับท่านเจ้าภาพได้ จัดเตรียมไว้นะครับด้านต้นนะครับก็ถือว่า ทุกคืนนะครับ4 คืน 5 วันทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตร
วานังกันทังตุตวาดุเทตาเทวะ
ครับก่อนที่คุณยายบุญส่งพวงมีนะครับจะเสียนะฮะ แกก็เป็นหมอลำกลอนนะครับก็ ด้วยความที่เป็นหมอลำกลอนเนี่ยแกชอบเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นนะฮะในการจัดงานเนี่ยก่อนแกจะเสียแค่2 อาทิตย์เนี่ยแกก็บอกว่า อยากจัดงานให้สนุก อยากจัดงาน ให้มีสีสันให้มีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้มันสนุกอย่าให้ทุกคนเครียดอย่าให้ทุกคนเศร้านะอย่าให้ทุกคนยิ้ม เพราะฉะนั้นผมก็เลย เป็นตัวแทนของครอบครัวครับจัดงานให้ออกมาแบบ สนุกแล้วก็มีสีสันเอานำนาฏศิลป์ดนตรีที่คุณยายต้องการเนี่ยนะครับ เอามานักแสดงก็เป็นอาจารย์ผมหลายคนนะฮะอาจารย์ดาบนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ดนตรีที่โรงเรียนนะครับ ครับ
คุณยายแกอายุกี่ปีครับ
คุณยายอายุ87แล้วครับ ครับ